สวัสดีค่ะทุกคน พี่ปานก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆ ในช่อง titaree xiaowang789 ให้ได้รับชมกันนะคะ ในวันที่ 8 พฤศจิกายน หวังอี้ป๋อได้ทำการอัดรายการ Day Day Up ในวันที่ 2 เสร็จสิ้นในช่วงบ่าย และได้เดินทางออกจากฉางชา ไปยังเมืองหางโจวเพื่อทำงานต่อ หลังจากนั้นก็ได้มีการอัปเดตจากอี้ป๋อ Official ว่า ปฏิกิริยาทางเคมีแบบใดที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนที่มีความสามารถทางธุรกิจชั้นหนึ่งในสาขาของตนเอง กัปตันฮิปฮอปหวังอี้ป๋อนำทีมเพื่อนเก่าจากการแข่งขันสตรีทแดนซ์มาเซอร์ไพรส์อีกครั้ง มาเจอกันบนเวที King Boom คืนนี้เวลา 3 ทุ่มค่ะ มาพบกับน้องและเพื่อนๆสตรีทแดนซ์ในรายการ Day Day Up ได้ทางช่อง MGTV นะคะ ในด้านของหวังอี้ป๋อก็ได้อัปเดตว่า ผมมีความสุขมากๆ ที่ได้พบคุณในการพบปะแฟนมิทติ้งแบรนด์ Head and Shoulder ผมหวังว่าคุณจะสดชื่นและมั่นใจเสมอ รักษาสภาพผมที่ดีที่สุด อย่าให้รังแคมารบกวนคุณ รับชมวิดีโอเพื่อรับสิทธิประโยชน์พิเศษสุดเซอร์ไพรส์ค่ะ น้องก็ได้อัปเดตโฆษณาของแบรนด์ Head and Shoulder ที่น้องเป็นโฆษกแบรนด์ค่ะ ในด้านของช่อง CCTV ก็ได้อัปเดตว่าการตัดต่อสารคดีขนาดใหญ่กำลังจะนำเข้าสู่ตอนจบ ในตอนสุดท้าย ผู้ชมจะได้เห็นว่า ผู้มีอำนาจและเรื่องราวที่เปิดเผยเกี่ยวกับการเสียสละของเหมาอันอิง ปัจจุบันเป็นโทรเลขที่ไม่ได้จัดประเภทล่าสุดในหอจดหมายเหตุกลาง และภาพประวัติศาสตร์อันล้ำค่าจำนวนหนึ่งที่เผยแพร่เป็นครั้งแรก ในตอนจบของสารคดีเรื่องนี้ จะแสดง MV สำหรับเพลงประกอบละครเรื่อง Hot Blood Now ได้ขับร้องโดยหวังอี้ป๋อ หันเล่ย และดูเจียง ในตอนที่ 20 ต่อต้านสหรัฐ ช่วยเหลือเกาหลี และปกป้องประเทศชาติ ทางช่อง CCTV 4 จะออกอากาศในวันที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 19 นาฬิกาเวลาจีนนะคะ ค่ะ ไม่ว่างานของน้องจะเยอะแค่ไหน งานหลวงก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะคะ เหมาทั้งงานหลวงงานราษฎร์เลยนะคะ จัดไปเลยค่ะ ทางด้านของหูหนานทีวีก็ได้อัปเดต เชิญชวนทุกคนรับชมการถ่ายทอดสด ทีมอาสาสมัครกู้ภัยดับเพลิง หูหนานสตาร์ โดยหวังอี้ป๋อได้มีการพูดใน VCR ว่า ใส่ใจกับความปลอดภัยจากอัคคีภัย สวัสดีครับ ผมหวังอี้ป๋อ สมาชิกของทีมกู้ภัยดับเพลิงหูหนานสตาร์ เป็นช่องของการกู้ภัยดับเพลิง และยังเป็นช่องที่ช่วยเหลือชีวิตผู้คน เพื่อให้ทุกคนได้ปลอดภัย อย่าปิดกั้นทางเดินหนีไฟ ติดตามชมไลฟ์สดช่องหูหนานไฟ ในวันที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 15 นาฬิกาเวลาจีนนะคะ เข้าร่วมในมณฑลหูหนาน 119 กิจกรรมเดือนของการประชาสัมพันธ์ เหตุการณ์การดับเพลิง และพิธีเปิดตัวคลาว ก็เป็นการมุ่งเน้นไปที่การดับเพลิงเพื่อช่วยเหลือชีวิต เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ค่ะ อย่าลืมติดตามชมหวังอี้ป๋อผู้พิทักษ์อัคคีภัย แห่งหูหนานทีวีนะคะ ในด้านของแอ็กแมงโก้ก็ได้อัปเดตว่า หวังอี้ป๋อถ้าสถานะดี แชมป์และรองชนะเลิศก็เป็นของผม หวังอี้ป๋อทูตสวัสดิการสาธารณะ ด้านการป้องกันอัคคีภัยแห่งเมืองลั่วหยาง คลาสการป้องกันอัคคีภัยของครูหวังจะเริ่มขึ้นแล้ว มาโปรโมทเชิญชวนทุกคนมาเรียนรู้ด้านการป้องกันอัคคีภัย และการดับเพลิงเบื้องต้น พัฒนาพฤติกรรมที่ดี ใส่ใจการป้องกันอัคคีภัยสูงสุด เรามาดูในคลิปวิดีโอกันนะคะ ชั้นเรียนป้องกันอัคคีภัยของครูหวังเริ่มขึ้นแล้ว หวังอี้ป๋อได้พูดว่า ทูตสวัสดิการสาธารณะ ด้านการป้องกันอัคคีภัยแห่งเมืองลั่วหยาง ผมชื่อหวังอี้ป๋อครับ ทางเดินของรถดับเพลิงเป็นทางผ่านของชีวิต ที่ไม่ควรปิดกั้นทางเดินของรถดับเพลิงตลอดเวลา ทางเดินทีมงานดับเพลิงหมายถึงถนนที่ไม่อนุญาตให้ผ่าน พูดง่ายๆ คือห้ามจอดรถขวางบริเวณทางออกของที่จอดรถของหน่วยดับเพลิงค่ะ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น ไฟไหม้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงออกมาช่วยเหลือเพื่อให้ทราบ ถึงชีวิตของคนที่กำลังอพยพหนีไฟ มีหน้าที่ปิดกั้นทางเดินของไฟ หน่วยงานให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษาและดับเพลิง มีสิทธิ์ที่จะล้างสิ่งกีดขวาง ที่กีดขวางบริเวณทางเดินรถในขณะปฏิบัติหน้าที่ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ให้รถดับเพลิงเข้าช่องเรียบ เพื่อให้หน่วยกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุเร็วขึ้น ทุกคนพ้นขีดอันตรายได้เร็ว มีถนนนับหมื่นอย่าปิดกั้น ครอบครองช่องดับเพลิง มาเรียนรู้ความรู้เรื่องไฟกันเถอะ พัฒนาพฤติกรรมที่ดี ใส่ใจด้านความปลอดภัยจากอัคคีภัยกันนะครับ ค่ะ วันนี้ทั้งงานหลวงและงานราษฎร์ของน้องมาแบบรัวๆเลยนะคะ ค่ะ ก็มีอีกเยอะเลยนะคะ ที่พี่ปานยังไม่ได้แปล เยอะมากค่ะ เรามาที่ข่าวของเซียวจ้านกันนะคะ ในช่องไชน่าวูของช่องเคเบิลทีวีของเกาหลีไชน่าทีวีได้มีการลงข่าวแสดงความชื่นชมความสามารถของเซียวจ้าน นักข่าวผู้หญิงได้พูดว่า โอ๊ย เขาดูนิ่งมากๆ ดูเป็นคนใสสะอาด บริสุทธิ์จริงๆ นักข่าวผู้หญิงอีกคนได้พูดว่า ฉันหวังว่าเขาจะได้เป็นโฆษกแบรนด์ของน้ำแร่เกาหลีอาริสุ ที่ใสและมีชีวิตชีวา นักข่าวผู้ชายได้พูดว่า เซียวจ้านเป็นดาราที่ได้รับความนิยมมาก และได้รับเลือกให้เป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในปี 2020 นักข่าวผู้หญิงได้พูดว่า ใช่ เขาเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุด นักข่าวผู้ชายได้พูดต่อว่า เซียวจ้านเขาเป็นที่รักของทุกคนในซีรีส์เรื่องหาญท้าชะตาฟ้า เป็นการแสดงทักษะแบบโบราณ แม้ว่าการแสดงของเขาจะน้อยมาก แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม นอกจากการโชว์ทักษะการแสดงที่น่าประทับใจแล้ว เขายังมีทักษะการร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้อีกด้วย เขาช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากจริงๆ รู้ไหมว่าอาชีพทั้งหมดของเขาคืออะไร นักข่าวผู้หญิงได้พูดว่า นี่มันก็แปลก แปลกมากๆ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เขาเป็นอันดับหนึ่งในการจัดอันดับผู้ชายที่เซ็กซี่ที่เอาชนะศิลปินคนอื่นๆ แต่ในภาพนี้เขากลับดูเป็นคนที่เซ็กซี่และไร้เดียงสามากๆ ผู้หญิงอีกคนพูดขึ้นว่า ให้ความรู้สึกเหมือนความบริสุทธิ์ที่ไร้เดียงสา ผู้หญิงทั้งสองคนก็ได้ข้อสรุปว่า หมายความว่าไม่สามารถประเมินจากรูปถ่ายนี้เพื่อโยงไปหาอาชีพของเขาได้ หรือว่าฉันเป็นบาร์เทนเดอร์ที่มีเสน่ห์และเซ็กซี่ นักข่าวผู้ชายก็ได้พูดขึ้นว่า ตรงกันข้ามครับ มันสวยงามกว่านั้น โอเคเปิดเผยเลยนะ มันยากมากที่จะเดา ความรู้สึกที่ผมเห็นคือ เป็นความรู้สึกของพี่ชายในคริสตจักร รู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องกันในคริสตจักร พี่ชายที่สุดหล่อที่มีแต่ความเมตตา พี่ชายที่ใจดี ซื่อสัตย์และน่าเชื่อถือ อาชีพเดิมของเขาเป็นช่างภาพและสถาปนิก นักข่าวผู้หญิงได้พูดขึ้นว่า อะ หนุ่มสถาปัตย์นี่หล่อจริงๆ นักข่าวผู้ชายได้พูดว่า ช่างภาพและสถาปนิกครับ นักข่าวผู้หญิงได้พูดว่า แต่ตอนนี้เซียวจ้านอายุ 29 ปีแล้ว และเขาได้เดบิวต์มาเป็นเวลา 4 ปี เขามี2อาชีพก่อนเดบิวต์ใช่ไหม นักข่าวผู้ชายตอบว่า ใช่ เขาได้มีการเปิดสตูดิโอร่วมกับเพื่อนของเขาด้วย นักข่าวผู้หญิงก็ได้พูดต่อว่า พูดตามตรงนะ เขาเป็นคนที่มีความสามารถมากจริงๆ เป็นคนที่มีความคล่องตัวสูง รวมถึงการเต้นและร้องเพลงได้สมบูรณ์แบบจริงๆ ค่ะ พี่ปานก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ที่มีคนรักและสนับสนุนน้องอีกมากมาย ค่ะสำหรับวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ